แมนเชสเตอร์ซิตี้แม่งนำถึงสองครั้งคาบ้านเฉย และเป็นอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งที่เกมรับพวกมึงพลาดได้แบบว่าโอ้โห มึงจะพลาดอะไรขนาดนั้น แล้วมึงจะพลาดอะไรแทบทุกนัดขนาดนี้ กับอาร์เซนอลก็แล้วกับเชลซีก็แล้วกับเรอัลมาดริด ลูก สองสอง เนี่ยให้ดูหน้าเป๊ปที่ผมแท็บไปข้างล่างนี่สิครับ ปวดหัวเลยอ่ะ โอ้โห ไอสัตว์อ่ะผมพาไปดูสถิติทั้งเกมก่อนนะครับ เกมนี้ทั้งเกมนะครับซิตี้ครองบอลมากกว่าเล็กน้อยนะคือ ห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบหก นะครับ แต่โอกาสยิงซิตี้ สิบเอ็ด มาดริด ยี่สิบ เข้ากรอบซิตี้ สี่ แล้วก็มาดริด แปด เตะมุม หกต่อ ห้า นะครับ คือการ control เกมเหมือนกับแบบซิตี้ครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อย แต่เวลามาดริดขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยแม่งได้จบแทบทุกครั้งเลย คือพูดง่ายๆครับ ความเป็นจริงมาดริดเองอ่ะโอกาสตั้ง ยี่สิบ ครั้งก็สมเหตุสมผลที่จะได้ สาม ประตูนะ แต่ในมุมของซิตี้ไง คือมึงนำสองครั้งสองคราแล้วแบบลองคิดดูสิ ลูก สองหนึ่ง เนี่ยมานาที แปดสิบ แล้วอ่ะ แต่ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกับฤดูกาลนี้นะครับ คือผมไม่ใช่แฟนซิตี้หรอก แต่ผมเข้าใจหัวอกแฟนซิตี้เลยอ่ะ คือฤดูกาลนี้นะแบบไอ้เหี้ยเราเล่นในบ้านไง กับเฟเยนูร์ดเนี่ยก็นำ สามศูนย์ โดน สามสาม ไอ้เหี้ย แล้วกับปารีสแซงต์แชร์แมนนำก่อน สองศูนย์ แม่งก็โดนรัว สี่ ลูกในครึ่งหลัง นี่ก็เป็นอีกครั้งที่เป็นเกมสำคัญและได้เล่นในบ้านด้วย คือมึงไม่ควรแพ้ นึกภาพออกไหมว่า มันไม่มีอะไรการันตีว่าซิตี้แพ้วันนี้แล้วต้องตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกมรับมึงเป็นอย่างเงี้ย มึงจะไปเข้ารอบที่เซนติโกเบเดเบลยังไงวะ คือผมไม่ได้บอกว่าซิตี้ไม่มีทางเข้ารอบแล้วนะ แต่ ถ้าเกมรับอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณยังต้องไปเจอเกมรูปแบบเนี่ยของมาดริดเนี่ย ลำพังเล่นในบ้านคุณยังโดนได้ขนาดนี้แล้วไปเล่นนอกบ้านนี่ดีนะไม่มี away goal นะครับ คุณสามารถไปชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ได้ในเกมต่อไป โอ้โหแบบ เกมรับแม่งหลุยถ้วยจริงๆนะครับ คือ ลำพังวันนี้แค่เสมอหรือชนะ สองหนึ่ง เนี่ย ตอนนำ สองหนึ่ง แล้วผมคิดในใจนะว่าถ้าผมจบเกมถ้าผมต้องพูดถึงความโอกาสเข้ารอบของซิตี้ในนัดหน้า ผมก็ยังจะบอกว่าซิตี้ในฤดูกาลนี้ต่อให้ชนะนัดแรก ก็ยังอันตรายในนัดที่สอง เพราะซิตี้ฤดูกาลนี้พร้อมแพ้ได้ทุกนัด และพร้อมโดนยิงเยอะๆได้แทบตลอดเวลา สามารถโดนยิง ห้าหนึ่ง ได้ สามหนึ่ง ได้ สี่หนึ่ง ได้ สี่สอง ได้ และแล้วครับ คือผมยังคิดสคริปต์ที่จะพูดในวันนี้อยู่เลยอะ สองสอง ไอ้เหี้ยแล้วเอเดซอนมึงออกบอลแบบ นี่คือปกติเป็น ทีมที่ออกบอลดีมาก ลองคิดดูดิอะ เกมกับเชลซีก็พลาด เกมกับอาร์เซนอลก็พลาด เกมนี้แม่งพลาดอีกแล้ว เอเดซอนออกบอลอย่างนั้นผมเข้าใจไม่ได้เลยอะ โอ้โหแบบ นี่ผมเป็นแฟนแมนยูแล้วแบบต้องมานั่งเอาใจช่วยเชียร์เนี่ย คือโอ้โหมาดริดก็สมเป็นเจ้าแห่งยุโรปจริงๆเนาะพวกมึงนี่ก็แพ้ยากกันจริงๆ คือถ้ามาดริดเข้ารอบนะครับ ขอโทษแฟนลิเวอร์พูลนะ เนี่ยเต็งหนึ่ง นี่แหละ เต็งหนึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้คือเรอัลมาดริดนี่แหละนะ แต่เบื้องต้นต้องผ่านซิตี้เข้ารอบให้ได้ก่อน ซึ่งผมมองว่าโอกาสเข้ารอบของมาดริดค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะ ผมว่าแฟนซิตี้ไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสเข้ารอบเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทีนี้พอพูดถึงการตกรอบของซิตี้ เดี๋ยวแม่งก็ต้องไปเอาจริงกันเลย เอฟ เอ คัพ ความหวังเล็กๆน้อยๆของแมนยูพวกกูอีกเอ้ยเซ็งอ่ะ ผมว่าแฟนซิตี้แม่งหงุดหงิดชิบหาย นี่ดีนะผมไม่ใช่แฟนซิตี้ยังหงุดหงิดขนาดนี้นะ <laughs> เกมรับเนาะเกมรับครั้งแล้วครั้งเล่าจริงๆซิตี้ฤดูกาลนี้